สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับในช่วงนี้นะครับทางเพื่อนๆนะครับตอนนี้โรคโควิด สิบเก้า นี้ก็ระบาดกันเยอะเลยนะครับยังไงก็ฝากดูแลสุขภาพด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันแบบสบายๆนะครับเพื่อนๆครับมีสามลักษณะของเหรียญหนึ่งบาทที่สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกราชการนั่นเองนะครับผมอยากจะมาตอบคำถามเพื่อนๆด้วยนะครับที่ไถ่ถามกันเข้ามามากมายโดยเฉพาะน้องๆนักสะสมมือใหม่นะครับที่เกิดข้อสงสัยในลักษณะสามแบบที่ผมจะนำเรียนเสนอดังต่อไปนี้นะครับให้น้องๆนะครับตอบคำถามให้น้องๆได้กระจ่างใจกันนะครับอยากจะแนะนำนะครับยังไงก็ช่วยรบกวนหน่อยนะครับคลิปนี้ผมตั้งใจมากเลยนะครับ ให้ฟังบทวิเคราะห์ไปด้วยนะครับเพื่อให้ท่านได้ประโยชน์สูงสุดนะครับในการดูคลิปนะครับหากท่านเลื่อนผ่านนะครับท่านก็ จะแทบไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับแล้วก็ท่านก็จะงงมากเลยนะครับเนื่องจาก Siam Channel นั้นเวลาทำคลิปของเรานั้นเราได้มีการวิเคราะห์นะครับแล้วก็เจาะลึกมานะครับเอาข้อมูลที่แน่ชัดนะครับมาเล่าสู่กันฟังแบบสบายๆท่านฟังได้ครับดูได้นะครับไม่ต้องอ่ากังขาอะไรนะครับเนื่องจากว่าช่องของเรานั้นไม่มีการซื้อขายหรือปั่นราคาแต่อย่างใดนะครับทุกท่านครับวันนี้ผมจะมาบอกเล่าเรื่องราวสามเหรียญที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็หลายๆคนที่ยังสงสัยกันอยู่นะครับโดยเฉพาะกลุ่มนักสะสมมือใหม่นั้นต้องการคำตอบนี้มากเลยนะครับเรามาชมกันว่ามีแบบไหนกันบ้างครับ เหรียญทั้งสามเหรียญนี้นะครับต้องให้ขออนุญาตบอกว่ามีอยู่สองรัชกาลนะครับนั่นคือสองเหรียญนี้เป็นของรัชกาลที่เก้าครับแล้วก็อยู่ตรงกลางนั้นเป็นของรัชกาลที่สิบองค์ปัจจุบันนะครับเรามาสังเกตกันนะครับว่านะครับจุดที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ตรงกับเหรียญที่อยู่ในมือของท่านหรือเปล่านะครับเรามาชมเหรียญแรกกันครับผมสัญญานะครับว่าจะเอาเนื้อๆนะครับโปรดฟังคลิปไปอย่างช้าๆนะครับเพื่อประโยชน์สูงสุดครับนะครับเหรียญแรกนี้นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับสิ่งที่ท่านเจอใช่ไหมครับเดี๋ยวดูกันนะครับอันนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมหมุนกลับเลยนะครับมาชมด้านหน้าครับสิ่งที่ท่านได้เจอนะครับนี่คือเหรียญแรกนะครับที่เกิดปัญหาและก็น้องๆนักสะสมนั้นเกิดคำถามมากมายครับว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับสังเกตดูไหมครับผมส่องกล้องให้ดูใกล้ๆนะครับดูไปช้าๆนะครับเอาแบบสบายๆนะครับคลิปนี้ เห็นไหมครับ นี่ครับ มีลักษณะแบบนี้ครับเห็นไหมฮะอยู่บวมๆนะฮะเป็นบวมๆอยู่ด้านหน้านั่นเองนะครับนี่คือคำถามที่หลายคนเกิดข้อสงสัยนะครับผมดูนะครับทีมงานได้ดูในกลุ่มนะครับถือว่าโชคดีมากนะครับที่เราเจอเหรียญนี้นะครับเนื่องจากว่านะครับ Siam Channel ได้ค้นหาเหรียญนี้จำนวนมากนะครับเพิ่งเจอเหรียญนี้เหรียญแรกถือว่าหายากนะครับ เมื่อ สองสาม วันมานี้เราใช้เหรียญในการค้นคว้านี่นะครับประมาณ สี่แสน เหรียญ สี่แสน บาทนะครับ เราเจอเหรียญนี้เข้ามาครับเป็นบวมๆนี่ฮะ หลายคนคงเข้าใจว่าเหรียญนี้นั้นเกิดขึ้นจากโดนความร้อน ถูกไหมครับ บางคนบอกว่าเป็นสนิมด้านในถูกไหมครับ นี่คือคำถามที่ท่านเจอบ่อยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมต้องบอกทุกท่านว่าตามการวิเคราะห์ของเราได้มีการส่องกล้องอะไรต่างๆนะครับ เหรียญนี้ไม่ได้เกิดขึ้นใหม่ๆอ่ะ นะครับมันเกิดขึ้นมาจากการทำเหรียญแล้วครับไม่ได้เกิดขึ้นหลังจากทำเหรียญนะครับผมเข้าใจว่าเหรียญนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับท่านสังเกตดูนะครับเดี๋ยวผมส่องกล้องให้ดูด้วย เดี๋ยวเราวิเคราะห์ไปพร้อมกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเนื้อนะครับไม่ใช่ความร้อนนะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นจากความร้อนจริงๆนั้นตามบทวิเคราะห์ของเรานะครับเหรียญนี้นะครับ เกิดขึ้นจากบล็อกเวลาพิมพ์ลงมาครับ แล้วเหรียญนี้ยังเกิดความร้อนอยู่นะครับแล้วเวลาบล็อกในดึงขึ้นมาท่านสังเกตดูนะครับวิเคราะห์ไปพร้อมกับเรานะครับ ดึงขึ้นมาอาจจะมีดุ้งตรงนี้ครับและเป็นเนื้อแข็งเลยนะครับไม่ใช่เกิดจากน้ำมือมนุษย์หลังจากพิมพ์บล็อกมาเสร็จนะครับตัวนี้เราได้บทวิเคราะห์แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชมต่อนะครับเหรียญที่สองครับสิ่งที่ท่านเจอนะครับใช่แบบนี้หรือเปล่านะครับ ดูคลิปไปช้าๆนะครับ เอาประโยชน์สูงสุดนะครับคลิปนี้ต้องบอกว่าทุกเหรียญนั้นมีราคานะครับและหายากด้วย นี่คือเหรียญรัชกาลที่สิบนะครับองค์ปัจจุบันนะครับ ด้านหลังที่เจอนี้นะครับหลายคนเจอแบบนี้ถูกไหมครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตครับนี่ครับ บางท่านบอกว่าเหรียญนี้เกิดจากอะไรครับที่เป็นรอยบางคนบอกรอยนิ้วมือผมฟันธงเลยเลยครับไม่ใช่ บางคนบอกเกิดจากนะครับอ่าหลังจากทำเหรียญมาแล้วแล้วมาเกิดใหม่ผมก็ฟันธงได้เลยว่าไม่ใช่ เหรียญนี้เกิดขึ้นนะครับถ้าเดาไม่ผิดนะครับเหรียญนี้นะครับตามบทวิเคราะห์เราได้ส่องกล้องเข้าไปอีกเช่นเดิมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้เพื่อนๆดูนะฮะสวยงามมากครับเหรียญนี้ต้องบอกว่าเราเพิ่งเจอนะครับเพิ่งเจอเห็นไหมครับ ไม่ใช่รถทับไม่ใช่เกิดจากน้ำมือมนุษย์แน่นอนครับ ตามบทวิเคราะห์ของเราก็เกิดจากการปั๊มนั่นเอง เวลาปั๊มเนี่ยนะฮะผมต้องขออนุญาตบอกแบบนี้นะครับ เวลาบล็อกนะฮะปั๊มแม่พิมพ์ปั๊มลงไปเนี่ยมีโอกาสไหมครับที่เวลาจังหวะที่ดึงขึ้นมาแล้วทำให้เหรียญนี้เกิดรอยครับ ทำให้เหรียญเหล่านี้เกิดรอยเป็นรอยร้าวเล็กๆนะฮะพอมีเนื้อมันแข็ง รอยร้าวก็ชัดเจนขึ้นครับแต่บอกไว้ก่อนว่าสวยงามและหายากจริงๆครับ แบบนี้ก็มีราคาครับมีราคาซื้อขายแน่นอนนะครับหลายคนนะครับที่เจอเหรียญแบบนี้นะครับต้องขออนุญาตนะครับ ฟังบทวิเคราะห์ของเราไปด้วยนะครับบางท่านนะครับนักสะสมมือใหม่น้องๆนะครับเอาไปขายแต่ เวลาน้องขายเนี่ยนะครับน้องเปิดราคามาสูงเกินไป เนื่องจากว่าเหรียญนี้ยังไม่เป็นที่นิยมทั่วไปเพราะบางคนนั้นเล่นเหรียญแบบพศ แต่เหรียญเหล่านี้จะขายได้นั่นคือนักสะสมจริงๆครับ ไม่ใช่นักขายปั่นตลาดนะครับ จะเป็นนักสะสมจริงๆจะซื้อสองเหรียญนี้เพราะว่าสองเหรียญนี้หายากครับ เนื่องจากว่านะครับบล็อกที่จะเกิดขึ้นแบบนี้โอกาสเจอก็น้อยพอสมควร ผมต้องบอกทุกท่านแบบนี้นะครับสองบล็อกที่เกิดขึ้นได้แบบนี้หายากกว่าพระเศียรเอียงอีก อย่างเช่นเหรียญนี้ครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับชมไปช้าๆนะครับเอาแบบสบายๆนะครับคลิปนี้ นี่ฮะ สิ่งที่ท่านได้เจอผมการันตีได้เลยนะครับหากท่านจะเหรียญแบบนี้ผมบอกไว้ก่อนว่ามีการซื้อขายจริงนะครับมีราคาซื้อขายตามท้องตลาดจริงนะครับบางครั้งเป็นร้อยด้วยนะครับขายกันนะฮะดูลักษณะครับดูลักษณะนะครับ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับจะเป็นพระเศียรเอียงครับดูดีๆนะฮะช้าๆนะครับขออนุญาต นี่ฮะจับตรงๆแล้วหมุนครับ เห็นไหมครับจะเป็นพระเศียรเอียงแบบนี้นะฮะและมีการซื้อขายกันด้วยนะครับตามท้องตลาดนะครับผมต้องบอกว่าสองเหรียญที่ผมเล่ามาเมื่อสักครู่นี้หายากกว่าแน่นอน หายากกว่าเหรียญเอียงเมื่อสักครู่นี้นะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วมาชมอีกเหรียญหนึ่งครับทุกท่านครับนี่คือเหรียญที่ต้องบอกว่านักสะสมที่เป็นมืออาชีพนั้นต้องมีนะครับเป็นลักษณะแบบไหนมาดูกันครับ เหรียญนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับในรัชกาลที่เก้านะครับเมื่อสักครู่นี้เป็นพระเศียรใหญ่นะครับเหรียญแรกเดี๋ยวเรามาดูพระเศียรเล็กครับ ต้องบอกทุกท่านแบบนี้นะครับขออนุญาตเลยนะครับ พอหมุนช้าๆกลับมาครับทุกท่านครับ นี่ครับ เป็นลักษณะแบบนี้ครับทุกท่านครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้กล้องส่องให้ท่านดูนะครับเอาละเอียดที่สุดนะครับคลิปนี้เห็นไหมครับ จะเป็นเหมือนหลายๆคนเรียกบล็อกนี้ว่าบล็อกขี้ตาครับ เหรียญแบบนี้มีราคาครับซื้อขายนะครับแต่สาเหตุที่ขายไม่ได้นั้นเพราะอะไรครับเพราะว่าเวลาท่านเปิดราคามานั้นสูงเกินไป นะครับเพราะว่ายังไม่เป็นที่นิยมอย่างแน่ชัดนะครับแต่บอกไว้ก่อนว่าเหรียญแบบนี้มีราคาแน่นอนนะครับ ราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยนะฮะเปิดราคาเหรียญแบบนี้มา สามถึงสี่ร้อย บาทนะครับนักสะสมก็ยังไม่ตัดสินใจเพราะว่าบางท่านนั้นนะครับเวลาเล่นเหรียญนั้นวิ่งตามราคาท้องตลาด ก็คือเขาเล่นอะไรเราวิ่งตามอย่างนั้นนะฮะมันก็เลยทำให้ราคานั้นยังไม่สูงนะครับแต่ว่านะครับหากท่านเป็นนักสะสมจริงๆนะฮะอยากสะสมเหรียญที่ ที่แปลกแล้วก็หายากนั้นผมแนะนำเลยนะฮะสามแบบนี้เก็บได้เลยครับ ไม่ผิดหวังหรอกครับการันตีได้ว่าท่านไม่มีโอกาสขาดทุนล้านเปอร์เซ็นต์ครับเนื่องจากว่าสามเหรียญที่เราค้นพบนี่นะครับเป็นข้อมูลที่ชัดเจนจากทางช่อง Siam Channel เราได้ค้นหากันจริงๆนะครับเราไม่ได้มโนขึ้นมานะครับเราใช้เหรียญจำนวนมากนะครับในการค้นหาสามบล็อกสามแบบนี้มีราคาทุกแบบครับทุกท่านครับการหายากนั้นหายากแน่นอนนะครับจึงอยากจะฝากนะครับเพื่อนๆนักสะสมและก็น้องๆนักสะสมมือใหม่นะครับหากเจอเหรียญแบบนี้ก็เก็บสะสมได้เลยนะครับแต่ถ้าหากท่านจะขายตาม Facebook ตามกลุ่มนักสะสมต่างๆอย่าเปิดราคาสูงเกินไปนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจก็แบบนี้นะครับการใช้จ่ายก็ค่อนข้างที่จะระมัดระวังกันนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเรานะครับหวังว่าคลิปนี้จะดีและมีประโยชน์แก่เพื่อนๆสมาชิกของเรานะครับหากเห็นดีมีประโยชน์นะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งและก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ